ใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะคะ เป็น เจ็ด ที่นั่งตัวท็อปออปชั่นแน่นๆ แถมราคาค่าตัวดีด้วย หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ลูกค้าได้ CRV ตัว สองจุดสี่ อี แอล ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ คันนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ ออปชั่นให้มาแบบครบๆ แน่นๆ เลยลูกค้าขา rate ราคาแบบนี้นานๆจะมีเข้ามานะ ลูกค้าสภาพภายในสวยๆเลยนะคะ เข้าเช็คศูนย์ทุกรอบเลย ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ลูกค้าเริ่มต้นฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ได้ CRV ขับเคลื่อนสี่ล้อตัวท็อปไปใช้งานในราคาไม่แรง ใครสนใจห้ามพลาด รับชมรายละเอียดให้จบคลิปนะคะ รีวิวให้เห็นทุกซอกทุกมุมบอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะ ที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้นัทมีรถเข้าใหม่มานำเสนอให้ได้ชมกันอีกหนึ่งคันนะคะ ใครหารถครอบครัวไว้ใช้งาน แนะนำรุ่นนี้ไปหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ลูกค้าเพราะว่าคันนี้เข้ามาราคาค่าตัวดีมากนะคะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ลูกค้าได้รถ CRV ตัว สองจุดสี่ อี แอล ขับเคลื่อนสี่ล้อปี สิบเก้าจุดยี่สิบ คันนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ ราคาไม่แรงผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะ ใครสนใจหารถไปใช้งาน แนะนำไปหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้ด้วย ได้เป็นตัวท็อปสุดในตารางเลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน ใครสนใจติดต่อหานัดโดยตรงได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคส รับรองว่าคันนี้ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมทั้งคัน การันตีเรื่องโครงสร้างให้เลยนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอน ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นเพียง สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ผ่อนได้สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดด้วยนะคะ ลูกค้า ใครสนใจห้ามพลาดนะ บอกเลยว่าโคตรคุ้มนะคะ ราคาค่าตัวดีมากนะ ราคาถูกสุดในสต็อกแล้วนะคะสำหรับตัว CRV ที่เรามีอยู่ตอนนี้ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้ตัวท็อปไปใช้งานกันเลย ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ป้ายทะเบียนขอแจ้งก่อนว่าไม่ได้ป้ายนี้นะคะ เดี๋ยวทางร้านเปลี่ยนป้ายให้ใหม่ เป็นป้ายกรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ ลูกค้ารถสีบรอนซ์เงินสีเดิมโรงงานไม่มีการกลับสีเปลี่ยนสี รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้เก็บงานไม่ได้ปรับสภาพใดๆ รีบมารีวิวให้ได้ชมกันก่อนใครเลยนะคะ ลูกค้า แต่ว่าสภาพรถสวยนะ รอบคันเนี่ยไม่มีร่องรอยของการบุบหรือว่าการชนหนักเลยนะคะ ทางร้านเก็บงานปรับสภาพให้ใหม่นะ ลูกค้ารับรองว่ารถสวยงามสภาพพร้อมใช้กว่านี้แน่นอนนะคะ นี่คือให้มาดูภาพสภาพรถแบบดิบๆที่เข้ามาใหม่กันเลยนะคะ ไฟหน้าของรถนะคะ ลูกค้าคันนี้เป็นแบบ แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟ daytime มีไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สันเหลี่ยมโคมของตัวรถมีเห็นชัดเจนไม่มีลักยิ้มนะคะ กุญแจสำรองมีมาให้ครบเลยนะคะ สองดอกนะคันนี้นะคะ กุญแจครบเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลาง ยางนะคะคันนี้เป็นยางขอบ สิบแปด นิ้วนะคะ ช่วงล่างของรถเดิมๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ มือจับประตูสี่ด้าน เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ กุญแจนะคะ ล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถเนี่ยได้จากมือจับประตูเลยนะ เป็น เจ็ด ที่นั่งอีกหนึ่งคันที่น่าใช้งานตัว TOP สุดด้วยนะคะ ลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ออปชั่นให้มาแบบล้นๆเลยนะ ภายในนะคะ คุมโทนสีดำตัดด้วยลายไม้นะคะ ดีไซน์มาให้สวยหรูเลยนะคะ ได้เป็นปุ่ม Engine Start พวงมาลัย multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้ มี cruise control มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มีกล้อง blind spot ด้านข้างมาให้ครบเลยลูกค้าขาเลขไมล์ของรถคันนี้นะคะ อยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน โล ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์หรือว่ากอไมล์นะคะ คันนี้นะคะ สมุด warranty นะมีนะคะ ลูกค้ารถเข้าศูนย์อยู่ตลอดอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าดูจากสมุด warranty ได้เลยนะคะรถเข้าศูนย์อยู่ตลอดนะนี่ นะคะรถสภาพสวยเลยนะ บอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ไมล์แสนสี่หมื่นหนึ่งพันโลนะคะ ได้จอ touch screen นะคะ ติดตั้งให้จากโรงงานนะคะ ลูกค้ากล้องถอยหลังมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตัวกล้อง blind spot ด้านข้างก็มีมาให้ครบเลยนะคะ ระบบความปลอดภัยออปชั่นเนี่ยเขาให้มาแบบครบๆเช่นกันนะคะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ขับขี่ใช้งานง่ายๆเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกหรือว่ารอยสึกหรอเลยนะคะ ตรงคอนโซลด้านหน้านะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ คันนี้เป็นตัว TOP สุดเลยนะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยลูกค้าขาคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ราคารุ่นจากป้ายแดงไปเกือบล้านนะคะ ยังไงก็คุ้มนะ ฝ้าเพดานไม่มีร่องรอยอักขระยันต์หรือคราบสกปรกเลอะเทอะนะคะ ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ เบาะหนังเนี่ยทำความสะอาดกันได้ง่าย ๆด้วยนะคะ โครงสร้างของรถเดิมๆ หัวน็อตซอกประตู ไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ การันตีให้เลยนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอน ตรวจสอบเจออย่างใดอย่างหนึ่งเรารับซื้อคืนให้เต็มจำนวนเลยนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆเลย แอร์หลังมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เสียบชาร์จแบตด้านหลังก็มีมาให้พร้อมเลยนะ กระเป๋าจิงโจ้สองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังนะลูกค้าอาอาจจะมียับมีย่นนิดนึงนะ เดี๋ยวทางร้านเก็บงานทำสปาให้ใหม่นะคะ ลูกค้าสวยงามกว่านี้แน่นอน ใครที่สนใจนะคะ อยากได้รถครอบครัวไปใช้งานนะคะ เป็นตัว CRV นะลูกค้าราคาดีๆ แบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ บอกเลยว่าใครสนใจห้ามพลาดรีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะคะ เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อตัว TOP สุดเลยนะลูกค้าแต่ราคาเพียง หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ยังไงก็คุ้มนะคะ ลูกค้าผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นเอง รายได้ สอง เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถสวยๆคันนี้ได้เลยนะ ใครสนใจรีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด นะ เบอร์นี้โทรมา add ไลน์มาได้เลย ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ สภาพสวยๆ body เดิมทั้งคันนะคะ คันนี้เขามีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ สอง จุดนะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมกระจกหลังมาพร้อมกับตัวไดฟ้า ไฟเบรกดวงที่สามมีเห็นชัดเจนนะคะ เสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามอยู่ด้านบนหลังคานะ ไฟท้ายเดิม ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะ แล้วก็ประตูด้านหลังเนี่ยเขาได้เป็นระบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะนี่ ออปชั่นให้มาแบบครบๆเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ข้อดีของรถ Honda เวลาพับเบาะเนี่ยเขาจะได้เป็นระนาบเดียวกันนะ คันนี้เป็นตัวเจ็ดที่นั่งเบาะด้านหลังเนี่ยปรับพับอยู่นะคะ พื้นที่ในการเก็บสัมภาระถ้าพับเบาะเนี่ยบอกเลยว่ากว้างมากๆนะคะ ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ บอดี้เดิมๆทั้งคัน ไฟท้ายเดิมนะคะ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยร้าวนะคะ พวกตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานเลยนะ สภาพสวยมากนะคะ เริ่มต้นฟรีดาวน์ได้ด้วย ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ราคานี้นะคะ มาไวไปไวแน่นอนลูกค้าขาเพราะ คือบอกเลยว่าอยู่เพชรยนต์มาเนี่ยราคาดีแล้วนะคันนี้ราคาดีที่สุดแล้วนะคะ เป็นตัวท็อปด้วยลูกค้าขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ลูกค้าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะ บอดี้เดิมๆทั้งคันนะคะ รอบคันเนี่ยไม่มีร่องรอยของการบุบหรือว่าการชนหนักเลย แล้วก็ทางเพชรยนต์เนี่ยยังมีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ฟรีอีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ โดยเจ้าหน้าที่จากบริษัทตรวจรถชั้นนำมาทำการตรวจเช็คสภาพรถให้นะคะ สภาพเดิมแน่นอนลูกค้าขาชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีนะคะนี่ภายในสวยๆ ออปชั่นแน่นๆเลยนะคะหัวรถซอกประตูหนึ่งฝั่งไม่มีรอยไขรอยเหียบเขยื้อนแผ่นเพจของรถ มีติดให้เห็นชัดเจน เลขเครื่องเลขถังตรงเช็คข้อมูลเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ ออนไลน์ทั่วประเทศนะ ตรวจสอบเจออย่างใดอย่างหนึ่ง เรารับซื้อคืนให้เต็มจำนวนเลยนะคะ แนะนำไปหนึ่งทางเลือกเลยนะ ใครสนใจก็ติดต่อหานัดได้ตรงได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรหน้าจอช่วยทุกคันดันทุกเคสยินดีให้คำปรึกษาแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาด สี่ สูบ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้เลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ ไอ วี เทค นะคะ บอกเลยว่าเครื่องยนต์อึดถึกทนนะคะ ลูกค้าใช้งานได้ยาวๆแน่นอนนะ บอดี้เดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้นะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มมาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจนนะคะ ซีลเดิมๆจากโรงงานนะคะ เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจน การันตีเรื่องโครงสร้างให้เลยนะคะ คานตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ สภาพสวยๆเลย หัวน็อตฝากระโปรง ไม่มีรอยเขียบเขยื้อนนะคะ ลูกค้าฉงวนกันความร้อนยังอยู่ สติกเกอร์มอกติดครบเลยนะคะ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอน ใช้งานได้ยาวๆนะคะ ใครสนใจนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดเป็น เจ็ด ที่นั่งอีกหนึ่งคันที่น่าใช้งาน ตัวท็อปออปชั่นแน่นๆ แถมราคาดีด้วยนะคะ กับ Honda CRV สองจุดสี่ อี แอล ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ นะ เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ ลูกค้าฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นหนึ่งพัน เท่านั้น รายได้สองเท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถสวยๆคันนี้ได้เลยนะคะ ใครสนใจนะคะ ลูกค้าติดต่อหานัดโดยตรงได้เลยนะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลย ช่วยทุกคัน ดันทุกเคส ยินดีให้คำปรึกษาแนะนำไปหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ลูกค้าเรทดอกเบี้ยเริ่มต้น สอง จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ แล้วก็ผ่อนได้สูงสุดถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ ใครที่สนใจอยากได้รถไว้ใช้งานนะคะ พาครอบครัวไปเที่ยว ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ ลูกค้ารีบมาจับรีบมาจองกันเลยนะ เพราะว่าสเปคแบบนี้มาไวไปไวแน่นอนนะคะ ห้ามพลาดเลยแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ